ญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ หลังจากที่เปิดปีใหม่มาเจอทั้งแผ่นดินไหวแล้วก็เครื่องบินเฉี่ยวชนจนทำให้เกิดเพลิงไหม้ในสนามบินฮาเนดะ ล่าสุดไปดูเรื่องของงบประมาณนะคะ เกี่ยวกับภัยพิบัติทางธรรมชาติ มีการเพิ่มงบช่วยเหลือภัยพิบัติแล้วก็เหตุฉุกเฉินอื่นๆอีกเท่าตัวค่ะ แผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดหก ที่เกิดขึ้นเมื่อวันปีใหม่ แล้วก็มี after shock รุนแรงนะคะ ทางตอนกลางของญี่ปุ่นทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สองร้อยยี่สิบสอง คน บ้านเรือนและโครงสร้างพื้นฐานถูกทำลาย ในจังหวัดอิชิคาวะบนชายฝั่งทะเลญี่ปุ่น ประชาชนราวๆ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย คน ยังติดอยู่ในศูนย์พักพิง หลายแห่งเนี่ยน้ำประปาก็ไม่ไหลแล้วล่าสุดนะคะ รองหัวหน้าเลขาธิการคณะรัฐมนตรี นายฮิโรชิโมริยะ บอกกับผู้สื่อข่าวว่ารัฐบาลค่ะจะเพิ่มกองทุนสำรองสำหรับเหตุฉุกเฉินต่างๆ เช่นภัยพิบัติและเศรษฐกิจถดถอย จาก ห้าแสนล้านเยนเป็น หนึ่ง ล้านล้านเยน ในปีงบประมาณที่เริ่มตั้งแต่เมษายน โดยคาดว่าร่างงบประมาณฉบับแก้ไขจะผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรี และเสนอต่อรัฐสภาเพื่อประกาศใช้ต่อไป ขณะเดียวกันก็จะมีการดึงงบ หนึ่งแสนล้านเยนจากกองทุนสำรองปีงบประมาณปัจจุบัน เพื่อสนับสนุนมาตรการช่วยเหลือเหตุแผ่นดินไหววันปีใหม่ มีความกังวลมากขึ้นนะคะว่าอาจจะมีเลขของผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น เนื่องมาจากว่าสภาพความเป็นอยู่ที่เลวร้ายลงในศูนย์พักพิง มวลอากาศหนาวทำให้ชายฝั่งทะเลญี่ปุ่นถูกปกคลุมด้วยหิมะด้วย เจ้าหน้าที่กำลังพยายามย้ายผู้ประสบภัยไปยังศูนย์พักพิงในภูมิภาคอื่นๆ ที่มีน้ำประปา มีไฟฟ้า แล้วก็เครื่องทำความร้อน แต่ว่าความคืบหน้าก็เป็นไปค่อนข้างจะช้า แต่นักวิเคราะห์เนี่ยมองว่าผลกระทบของแผ่นดินไหวครั้งนี้ต่อเศรษฐกิจญี่ปุ่นน่าจะอยู่ในวงจำกัด เนื่องมาจากว่าอิชิคาวะนะคะ หรือว่าจุดแถวๆตอนกลางที่เกิดแผ่นดินไหวเนี่ยมันเป็นพื้นที่ห่างไกล แล้วก็มีโรงงานอุตสาหกรรมไม่มาก ทางด้านนักเศรษฐศาสตร์จากสถาบันวิจัยโนมูระค่ะ นายทาคาฮิเดะคิอุจินะคะ ประเมินว่ามูลค่าความเสียหายต่อวัตถุเบื้องต้น น่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดแสนล้านเยน ซึ่งมีสัดส่วนเพียง ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของญี่ปุ่น แล้วก็น้อยกว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจากแผ่นดินไหวและสึนามิครั้งใหญ่ ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งคิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ค่ะ